คณะกรรมการปปช.รับไต่สวนผู้ถูกกล่าวหา ขวัญนภา อัทธนันท์ พนักงานปฏิบัติการ 6 ธนาคารออมสิน สาขาป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต เป็นคดีหมายเลขดำที่ 01-2-058/2550 คดีหมายเลขแดงที่ 374-2-3/2559 มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 813-87/2559 วันที่ 8 พฤศจิกายน 2559 กรณีขวัญนภา อัทธนันท์ ขณะปฏิบัติหน้าที่พนักงานปฏิบัติการ 6 ธนาคารออมสิน สาขาป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ปลอมลายมือชื่อผู้ฝากเงินในใบถอนเงิน แล้วถอนเงินออกจากบัญชีผู้ฝากไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว พฤติการดังกล่าวมีมูลความผิดทางอาญา ตามพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2502 มาตรา 4 และมาตรา 11
เรื่องนี้เป็นกรณีที่คณะกรรมการป.ป.ช.ได้มีมติสั่งไต่สวนนาง ขวัญนภา อัทธนันท์นะครับพนักงานปฏิบัติการ 6 ธนาคารออมสินสาขาป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับเรื่องนี้ผู้ต้องหาเนี่ยกระทำการปลอมลายมือชื่อผู้ฝากเงินในใบถอนเงินแล้วก็มีการถอนเงินออกจากบัญชีของผู้ฝากไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวจำนวน 5 ครั้งก็ผิด 5 กรัมนะครับรวมทั้งสิ้น 685,000 บาท
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 พิพากษาเป็นคดีหมายเลขดำที่อท 32/2564 คดีหมายเลขแดงที่อท 27/2564 เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา 4 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเรียงกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 จำคุกกระทงละ 5 ปี จำเลยให้การรับสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งเป็นโทษจำคุกกระทงละ 2 ปี 6 เดือนรวม 5 กระทงจำคุก 10 ปี 30 เดือนโดยไม่รอการลงโทษ
คณะกรรมการป.ป.ช. วิจัยชี้มูลความผิดส่งให้อัยการสูงสุดเพื่อฟ้องไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 นะครับซึ่งศาลก็พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริงตามพระราชบัญญัติองค์การและพนักงาน 02 นะครับมาตรา 4 นะครับก็คือการเบียดบังทรัพย์นะฮะ ก็จำเลยให้การรับสารภาพนะครับศาลพิพากษาลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 10 ปี 30 เดือนนะครับนะ
มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 150/2564 วันที่ 12 ตุลาคม 2564 พิจารณาแล้วมีมติเห็นควรเสนอให้อัยการสูงสุด อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8